Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ตอนนี้เรามากันในป่าแล้วนะครับโน มากิน ปลาหมึกที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับนี่แม่อูเขากำลังคลุก วาซาบิกับโชยุให้อยู่นะครับผมนี่ โอ้ นี่ไงแม่อูชิมก่อนแม่อูชิมก่อน โอ้ โอ้จิ้มแล้วครับ
โอ้
อือหือ
อืมสดมาก
อร่อยไหม สดมากเลยเหรอ
มันเหมือนแบบ
ก็เป็นๆเลยอ่ะแม่โอ
อืม มาให้ออมเล็ตมั่ง
เอาเลยลองชิมนิดนึงนะ
กินแล้วมันจะตาย
กินแล้วมันจะตายที่ไหนอะลูก
อ่ะลองก่อน
อ่ะ
อ่ะบัก
รวมเลยนะครับกินปลาหมึกครับนี่เคี้ยวเคี้ยวเยอะๆนะคะ
อืม
อ่ะ
อืม
เคี้ยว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 เยอะๆเคี้ยวเคี้ยวเยอะๆนะโอ้
อืม
เอาตามเลยบ้างครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะเนี่ย
ซีฟู้ดมาออมเล็ต
เล็กๆพอเล็กๆพอเลยนะครับ แม่รสชาติเป็นยังไงบ้างสดไหม อะไรทำหน้าแปลกๆนะครับไม่เคยกินนะครับ
ออมเล็ต
มันเป็นยังไงความรู้สึก
อร่อย
อร่อยนิดเดียวแต่ไม่ชอบเชอร์เบตอร่อยไหม เดี๋ยวให้แม่โอกินบ้างดิแม่โอกินบ้างดิ
แล้วกินไปสามตัวสามชิ้นแหละ
โอ้โหมีลูกตาด้วยอ่ะ
มันกินได้ไหม
โอ้ กินได้แม่โอกล้ากินไหม
ไม่กิน ตัว
โอ้โห5 ตัวเลยนะเนี่ย5 ตัวเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มจะกินลูกตามันโชว์นะ
มันกินได้ด้วยเหรอ
กินได้เลย นี่หนึบๆเลย
ไหนอ่ะ
นี่ลูกตามัน
นี่นะ ไหนลูกตาคะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นดวงตามันเนี่ยเห็นไหม
พูด
ไง
กรอบ
จริงเหรอเด้งเด้งไหม
กินดีเลยแม่ แล้วเราได้กินหนวดมันด้วยอ่ะ
เหรอ
ไม่รู้ลองไหม
อืมไม่เอาอ่ะสงสารตา
ดูดิเยอะมากเลยอ่ะ กินเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วกันนะ เอาซีฟู้ดบ้าง
ซีฟู้ดเขาน่าจะเด็ดนะ
เอาซีฟู้ดดู สดมาก สดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ เอาเลยลองดูไม่เป็นไรจริง
อ๋อ
แต่โชยุอร่อยกว่า ป้อนน้องใช่ไปหน่อย
เอาป่ะ
จิ้มสีดำนะจิ้มสีดำแบบไม่ใส่วาซาบินะ
อืมเอาเลยอ่ะ
อ่ะเชอร์เบตอ้ำ เนี่ยเรามากินกันในป่าเลยครับ <laughs> บรรยากาศกินแบบเป็นป่ามากเลยนะ มีแต่สัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยครับแม่อุสวดเลยครับ เราอยากกินอีกไหม โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวการไปกิน ปลาหมึกซาซิมิที่ซอยลับนะครับถือว่าไม่แพงนะกรุงเทพนี่ตัวละ150 200นะที่นี่ตัวละ100แล้วก็ใหญ่ด้วยใช่ไหมแม่โอ้ขึ้นมาจากทะเลเลยครับโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วให้น้องเชเบตกินต่อให้อร่อยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย